ใครกำลังตามหา sound card ดีๆสักเครื่องแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ DJ ยี่สิบ ค่ะนะไปพร้อมเซ็ตไมค์เลยค่ะดูในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะนะนี่ค่ะนะเป็นสาย mini XLR ค่ะ สี่สิบแปด โวลต์ค่ะนะนี่ค่ะนะคะเครื่องรองรับ สี่สิบแปด โวลต์ค่ะนะนี่ค่ะต่อง่ายมากๆเลยค่ะนะต่อสายไลฟ์สด สามจุดห้า ค่ะนะต่อที่เครื่องโทรศัพท์เลยค่ะนะที่แบบเราจะไลฟ์สดนะคะนะนี่ค่ะแล้วก็ไปต่อตัวช่องของ sound card เลยค่ะจะเขียนว่าไลฟ์หนึ่งไลฟ์สองไลฟ์สามช่องไหนก็ได้ค่ะค่ะนะนี่ค่ะนะแล้วก็เป็นหูฟังค่ะนะนี่ค่ะหูฟังธรรมดาก็ได้นะว่าค่ะนะเป็นรู สามจุดห้า นี่ค่ะนะจะมีรูหูฟังตรงนี้เป็นรูปหูฟังเห็นไหมง่ายดายมากเลยค่ะนะนี่ค่ะนะต่อง่ายมากๆเลยค่ะแล้วก็ต่อเป็นสายชาร์จค่ะนะนะหัวนี้ก็เสียบอะแดปเตอร์ชาร์จค่ะนะตัว ยู เอส บี นะจ๊ะแล้วก็ตัว Type C ก็เสียบตัวที่เครื่อง sound card ได้เลยจะเป็นสายเป็นสาย Type C เลยค่ะนะนะลูกค้าค่ะต่อแค่นี้ก็ไลฟ์สดได้แล้วจ้านะแล้วก็เปิดเพลงผ่านบลูทูธได้เลยค่ะนะเขาจะมีปุ่ม บี ที นะย่อมาจากบลูทูธตรงนี้เลยนะกดค้างไว้ได้ค่ะนะแล้วก็เปิดบลูทูธที่โทรศัพท์ค่ะนะแล้วก็จับอุปกรณ์ได้เลยค่ะนะง่ายดายมากเลยค่ะนะ ไปฟังเสียงกันดีกว่า
แค่ฝันละเมอ
สวัสดีค่ะ ถ้าเราต่อเสร็จแล้วใช่ไหมเราจะได้ยินเสียงเพลงนะตัวนี้เลยนี่ในหูฟังแล้วก็ได้ยินเสียงเราด้วยนะคะนะแล้วก็ได้ยินเสียง sound effect ด้วยนะ นะตัวนี้เลยค่ะนะถ้าเราต่อถูกนะเออนะลูกค้าค่ะนะนะถ้ากดถ้าเกิดถ้าเกิดว่าลูกค้าต่อไม่เป็นนะแม่ค้าสอนต่อแน่นอนค่ะนะราคาอยู่ในตะกร้าได้เลยจ้ะนะบอกเลยเป็นเซ็ตพร้อมไมค์แล้วก็ตัวเครื่องตัวนี้เลยนะคะนะตัวนี้ฟังก์ชันเด็ดก็คือสามารถอัดเสียง sound effect เพิ่มได้สามเสียงตรงนี้เลยค่ะ A B C เลยค่ะนะนะเขาให้มาแล้วแปดเสียงค่ะนะเป็นเสียง sound effect เล่นมุกในไลฟ์สดนะเออ
เลยมันคงต้อง ตอนที่เธอทำไมน่าจึงดูดี
นะคะว่าค่ะนะอัดง่ายมากๆเลยไหมคะอัดให้ดูนะ อ่ะอย่าปิดเพลงก่อนนะคะ โอเคนะอ่ะเราจะอัดใช่ไหมเหมือนจะอัด sound effect ใช่ไหมแล้วก็เลือก sound effect มาสักอย่างหนึ่งก่อนนะอ่ะสมมติเป็นเพลงก็ได้เป็นท่อนฮุกของเพลงก็ได้ค่ะนะเป็นท่อนนี้แล้วกันแม่ค้าแบบเปิดเพลงไว้เลยเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวแม่ค้าแบบจะอัดเลยนะคะนะนี่ค่ะอัดมากเลยค่ะนะกดปุ่ม record ตรงนี้เลยค่ะนะเขาจะเขียนว่า record ตรงนี้เลยนะคะนะกดปุ่มให้กระพริบค่ะ นะคะแล้วก็ค่ะนะพอกดกระพริบแล้วใช่ไหมแล้วก็เลือกปุ่มที่เราจะอัดเลยค่ะอ่ะสมมติว่า B แล้วกันนะ <coughs> แล้วก็กดปุ่ม B แล้วก็อัดได้เลยค่ะนะ
คนอย่างฉันมันคงฝัน มากเกิน
อัดได้สามสิบวิแล้วค่ะนะอันนี้ตอนนี้อัดอยู่เลยเห็นไหมมันกระพริบเห็นไหมนี่มันอัดอยู่เลยนะ อ่ะสมมติว่าเสร็จแล้วนะ <laughs> เสร็จแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งค่ะ แค่นี้ค่ะแล้วก็ค่ะนะแล้วก็อัดได้แล้วก็ค่ะนะอ่ะเราฟังดูนะ
คนอย่างฉันมันคงฝัน มากเกิน
อัดได้ สามสิบ วิโลค่ะนะ อันนี้ตอนนี้อัดอยู่เลยเห็นไหมมันกระพริบเห็นไหมนี่มันอัดอยู่เลยนะ อ่ะสมมติว่าเสร็จแล้วนะ นะคะก็ค่ะนะอัดง่ายได้มากเลยค่ะนะ ตัวนี้มีแบตในตัว สองพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ค่ะนะ เป็นไมค์ สี่สิบแปด โวลต์ตัวนี้เลยค่ะนะ รองรับไมค์มินิสาย mini เอล อาร์ ตรงนี้เลยนะแม่ค้าแบบตรงนี้เลยนะ นี่บอกเลยนะน่าจะมีไฟเลี้ยงตัวไมค์นะถ้าสามารถทำแบบให้แบบไมค์ของเรามีแบบขยายเสียงของเราได้อย่างชัดเจนคมชัดมากขึ้นด้วยค่ะนะนะมีหมดอีกเยอะเลยค่ะนะ สนใจจิ้มในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะทุกคนนะคะนะ บอกเลยเสียงดีเวอร์เลยตรงนี้มีเสียงเอ็กโคด้วยนะ นี่ค่ะนะไว้ร้องคาราโอเกะค่ะนะ แล้วก็มีโหมดแชทด้วยแล้วก็มี electronic sound ด้วยค่ะ electronic sound ก็จะประมาณนี้ค่ะลูกค้าค่ะนะ แล้วก็เปลี่ยนหมวดเสียงได้ด้วยนะ
ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่
ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่
ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่
ฮัลโหล test
หนึ่งสองสามสี่
นะคะ
ก็ค่ะนะ เออนะกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็กดที่ปุ่มแชทได้เลยนะคะ
นะคะแล้วก็ค่ะนะสนใจสอบถามได้เลยนะจ๊ะนะปุ่มไม่เยอะบอกเลยนะแม่ค้าสอนจนเป็นแน่นอนว่าค่ะนะนะซื้อเครื่องกับแม่ค้าแม่ค้าแถมฟองน้ำให้หนึ่งอันนะจ๊ะตรงนี้เลยนะ เป็นสีชมพูตัวนี้เลยนะ มีสีแดงสีเหลืองสีเขียวเลือกได้เลยนะจ๊ะนะถ้าเกิดว่าแถมไปกับตัวเครื่องจะเป็นสีดำว่าค่ะนะสามารถเลือกสีได้ด้วยนะนะใครสนใจจิ้มในตะกร้าได้เลยนะคะ ตัวนี้มีโหมดดีเจด้วยนะ นี่เวลาเสียงเพลงจะลดใช่ไหมคะเปิดเพลงก่อนนะ เห็นไหมนี่เสียงเพลงไม่ลดใช่ไหมกดปุ่มดีเจค่ะ นะคะก็ค่ะนะ เสียงก็จะลดอัตโนมัติเลยนะ นะเธอเอาไปในไลฟ์สดบอกเลยนะ คุ้มค่าแน่นอนค่ะนะ มีโหมด เอ็ม ซี ด้วยมีบลูทูธด้วย ห้าจุดสาม ค่ะนะ เปิดเพลงผ่านบลูทูธตัวนี้เลยนะลูกค้าค่ะนะ สามารถปรับคีย์ไมค์ได้ด้วยนะจ๊ะนี่นี่นี่เห็นไหมนี่ อย่างนี้อย่างนี้เลยนะก็ค่ะนะนะลูกค้าค่ะนะบอกเลยใช้ง่ายได้มากเลยว่าค่ะนะ มีเอ็กโคร้องคาราโอเกะด้วยนะ แล้วก็มีระบบตัดเสียงต้นฉบับด้วยค่ะนะ นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะนะ สนใจจิ้มในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะนะ อยากถามฟังก์ชันเพิ่มเติม คอมเมนต์ได้เลยนะคะ รุ่น ดี เจ ยี่สิบ ตัวนี้เลยนะ แม่ค้ารออยู่นะคะ บ๊ายบาย
ความน่ารักของเธอมันทำ